เศร้าๆนะส้มโตนะ
ปล่อยไปเลยไหม
อืม
ใช่ก็ได้
โอ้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 
มีการมีเสื้อ
ก็รู้
อยู่
บ่ได้เดียว
แล้วมื้อนั้น
ไม่
มื้อนั้นที่กล้วยบอกเหมือนไหมเดี๋ยว
เสื้อได้น้ำหมันเทลได้
อันนั้นน้ำมันเทล
อยากได้เหรอ
เครื่องปรุง
อืม
แม่ก็ทำไมไม่ซื้อ
ตัวละ
เครื่องปรุงปรุงแล้ว
300เอง
เออ300เอง
300เอง
อืม
ไปเถอะ
300เอง
บอกว่าก็อย่างนั้นเนาะ
โอ้โห
99
เกิดมาเป็นคนดังให้เนาะ
นี้นะคะ FC เจ้าจะไทย
นะ
เอาพริกเอาจะแค้วเดินได้นะ
ติดติดแก้วไอ้
พี่เอาจะเข้าก่อนเด้อ
เอาติดก็ผักเอากันดิ
ก็ซอบก่อนมัน
ก็ซอสกันดิบ่ได้เด้เขาเป็นดาราแล้ว
เออ
ไปไหนก็อย่าทำอะไรนะเราเป็นดาราแล้ว
ดังอยู่ก็เพิ่นเดินไป
ทำคนต่างประเทศมัน
ให้ใครไป
โอ้ยต้องหัวเสียงถึงกันเนาะถึงก็หัวมันหรอกไอ้เหี้ยเราก็มองเป็นแต่ยัง
เป็นอะไรว่าบอก
สึกชื่อเป็น
อันนั้น
อันนี้อำจะซื้อมาซื้อ
อำพังอำอำลำเขาก็เลยใส่พริกขี้จุด
อืม
ผมที่ใส่ให้น้องหน่อย
อืม
อ้าว
แล้วก็จะต้องหน้าตอนพริกกระบอกหมู
พอไปน้องหากินก๋วยเตี๋ยวกันเลยบอกเปื่อยก่อนผู้ใหญ่ก็คันไปตับเลยบอกว่าอย่าเป้าเป้าคืนขนเฮีย
ไม่ใช่โต๊ะนะหา
อืม คว่ำแล้ววงที่ไปนะตั้งมา4 มื้อนะคว่ำแล้วฟังเวียงนะน้ำงามๆนะคว่ำแล้ว
อ๋อแบบว่าตอนนั้นน่ะน้ำมันยังไม่มา
น้ำดีไปดูช่องมาดี
งานทุกช่วงเขาดีกลับมาคว่ำแล้ว
ต้นไม้งาไม้มันมาจะได้กระดกกระเดียนน้ำก้นต้มอย่างไรคือ
มันเป็นไป
น้ำมันจะลงมาข้างล่างไหน
ก้อนไหมนะบ่เป็นก้อนน้อยๆน้องบ่
ถ้าน้ำมันมาจะได้
มันมาจากเกินกูก็
ใต้ช่องสันที่หนึ่ง
คือได้มีลูกรอบ
มันคือนะมันต้องน้ำขอบ่เส้นนั้นอีกอันนี้มันบอกอย่างนี้หรือแบบมันตะกตะกว้างหลังอีนี่นี่
ค่ะ
อืม
มันต้องทำเป็นเป็นอะไรยี่ห้อ
บ่อยู่ผมเชี่ยเอาพอไปบังให้นอกนะเอาเบอร์ไปตั้งตอกตอกไม้ซะอีกไม่อยู่
ไม่อยู่ตัวพวกเขาเขาเจ้ากับไปตัวหนึ่งบ่ผู้สื่อข่าวทุเรียน
น้ำเอาไปบ้าง
เดือน10 ปีแล้ว
ไปกินหน่อยแล้ววะ
ตอนที่เราได้กินเนาะ
มา
ไปช่องตัวไหนไปนั่งงอยแวะแวะอีกนะโมไปปีนี้มันก็ไปปีหน้าเลย
คืนโคมไหม
เอ้าขับปีนี้มันโมไปปีหน้าไปไปอีกแล้ว
อืม
ไอ้เฮียก็ใจหายตายแล้วสู้แบกกันไปก้นไปทั้งเบิดเลยไปเบิดเงาเบิดโคตรโลดว่า ใจหายเลย โอ้โห
โคตรทุกดีดีเนาะ
เป็นเรื่องปกติ
มากมากไม่กลาง
กูจะมีเคคือ
ต้องใส่นี่คือลงไปมัน
มันพกไปหนากูจุกผมมาบอกบอก พ่อ
เห็นไหมที่จับ
เรียมไหมอย่างนี้ขึ้นห้างถ้าไปเทียมเรียม
แค่เรียนทางยังจะขอมึงไปแล้ว
ค่ะอย่างนี้
ถ้าบนบัญชีก็จะคว้างได้เลยมันเป็นที่สาธารณะเหลืออยู่นะตรงที่นึงเขาเป็นที่เขาก็หน่อย
แต่ไปก็เอาไปบ่ได้ของซิคน
ไปรู้ไปรู้ นั่งคุกนี้
เออพวก
ได้หาเพลงนี่
ยังไม่ได้ ซุปจากกันเนี่ยมันมีฮอลิสติก
ยังไม่ซุปยังไม่ได้ซุป
จะเรียนไปนั่น กินกันที่เลือดเป็นแกงขึ้นเลย สำหรับ
สำหรับเคน
เพื่อนมันก็ ในโยหายหาวออกมาแล้วก็มีคนยกเต้นเก็บเต้นใส่ข้าวหยอก ไหน อร่อยนะ
อืม เนี่ยไม่โอ๊ต
มันนี่หนึ่งอันเนาะ อืม
อิ่วหนูอะไรอุ่นเด้งกลี้แม่นึงมาเมนไปอิ่ว
มันออกจากอันนี้เราบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
แบบว่า
เอาไปอิ่วงั้น ใบนัดมันจะไม่น้อยเหมือนห้างเด้งกิลีมองเบิ่งแล้วเบิ่งครั้งแล้วมันอย่าเต้วไหม
เราอยู่บ้านเราก็หนี
นอนซื้อกินนี่ซื้อได้ซื้อดี
อยู่บ้านเราก็หนี
เราไปนอนสุมุง
นอนชั่วโมง
คุณก็ไปสุมาแล้วก็ซื้อไปก็ไป
อืม ผู้เจ้าของบ้านนั่นนะ
เลยอยากที่จะเวทเรานะแต่อย่าครับ ไม่อยากนะ
เนี่ยสเวสมาเป็นก็ได้ละ
นี่ครับบุกินบ่ต้อง
เนาะ ไม่รู้ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ
โลกนี้ต้องการเพื่อนเนาะ
ซึมเศร้าความนี้นะ
เมื่อวานนี้พามาตรงนะเตะ โดนเตะอันขอพอกันนะ
ผู้ใด
โต๊ะ
อืม
เอาคืนไปบำบัดใหม่นั่นเหรอ
มันไม่บำบัดหรอกมันไม่เคยจาน
ดูเหรอเนี่ยเหรอ
มันไม่เคยเข้าการรักษานะ
โอ้ไอ้
โซ่ชอบเนาะ
เอ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเนาะแต่ตอนนั้น